สวัสดีค่ะโบนะคะ วันนี้อยู่ที่ร้านตี๋น้อยหมูสดนะคะ ร้านตั้งอยู่ที่ซอยเยดาค่ะตำบลตะพงอำเภอเมืองจังหวัดระยอง เมื่อก่อนเนี้ยนะคะ ขายหมูแบบว่าวิ่งส่งอะค่ะออเดอร์ตามร้านค้า และลูกค้าไม่ค่อยเชื่อใจว่าเราอะมีหน้าร้านจริงไหมเราก็เลยมาเปิดเป็นร้านหมูที่แบบเป็น CP เนี่ยค่ะ ถ้าเราเป็นหมูธรรมดาใช่ไหมคะเขาก็จะเอามากับน้ำแข็งน้ำแข็งละลาย พอมาถึงเราหมูก็ซีดกลิ่นก็จะมีตามมา
เขาจะติสินค้าที่ผมรับมา หมูสดไหมเอามาจากไหน บางทีก็ตีกลับบางคนก็เห็นใจเราก็เอาของเราก็มีท้อเหมือนกันอะไรประมาณนี้ครับ
เรามั่นใจว่า CP อ่ะคือไม่มีสารแล้วก็ได้มาตรฐานแล้วก็สดสะอาดแล้วก็สะดวกสำหรับเราด้วยเรื่องการขนส่งเราไม่ต้องไปวิ่งซื้อเขามาส่งให้เราถึงที่ก็มีรถการขนส่งที่แบบควบคุมอุณหภูมิมาถึงเราของก็ยังสดอยู่อะค่ะ
ก็ลดการทำงานของเราได้เยอะมากประหยัดเรื่องเวลาที่เราจะต้องไปวิ่งซื้อแล้วเราจะลดต้นทุนของเราได้ มันก็ทำให้เรามีกำไรมากขึ้น คุ้มค่ามากขึ้น สามารถต่อยอดให้เราได้ ไปสาขา 1 2 3 ได้ เพราะว่าทุกร้านก็จะมีมาตรฐานเท่ากันทุกร้าน คุณภาพ แต่ละสาขามาตรฐานเดียวกันทั้งหมด